อยู่ใน Evade อีกรอบหนึ่งนะฮะ ล่าสุดนี้เขามีแบบ Evade X Forsaken สอง map ใหญ่มา collab กันก็มีอะไรหลายอย่างเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่น Special Round ใหม่ ด่านใหม่ แล้วก็ skin Forsaken ที่ขายราคา ห้าร้อย Robux แต่ก็มีไอเทมในร้านประจำวันด้วย ซึ่งจะมีโอกาสโผล่มา ไอเทมมีมากมายมากนะฮะ จากที่ไปเช็คในวิกิเนี่ย มี สาม อย่าง ซึ่งเหมือนจะไม่เคยโผล่มาเลย ผมไม่เจอไอ้สามอย่างนี้เลย ผมไม่สามารถแบบเอามารีวิวให้ทุกคนดูได้ แล้วไอ้ด่านใหม่ที่ผมพูดถึงเนี่ย เออผมไปเช็คมานะฮะ สรุปก็คือมันเป็นด่าน Roblox คลาสสิกที่มันเหมือนจะเคยโผล่มารอบหนึ่งแล้ว ก็แค่เอามาโผล่อีกรอบหนึ่งใจความสั้นๆนะฮะ ก็คือวันนี้เรามาภาวนากันดีกว่าว่าเราจะเจอ Special Round ใหม่หรือเปล่า แล้วก็ด่านคลาสสิกด้วย ไปเริ่มกันเลย วันนี้ผมเอาไอ้ game pass Boombox มาด้วย game pass Boombox ผมซื้อมานานแล้ว สมัยที่แบบมันยังใส่ ไอ ดี อยู่อะซึ่งเมื่อนานมานี้นะฮะเขาแบบเปลี่ยนใหม่นะ แต่ผมไม่ได้พูดถึงก็คือ ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ playlist เพลงให้เราเลือกได้ แล้วก็จะแบบสามารถกดเปิดได้เลย โอ้ทำนองนี้น่าจะเป็นเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ดีนะที่ทดสอบก่อน เพราะฉะนั้น Boombox ในวันนี้นะฮะ ถือว่าใส่เท่แล้วกันนะ <laughs> ไม่ไม่ไม่แบบไม่เปิดหรอก อ่ะ แล้วก็คนก็ตายเยอะจังเลยเนี่ย เออ quest ประจำวันผมมีการชุบคนอยู่นะผมทำเสร็จเมื่อเช้าแล้ว ตอนแบบตอนซ้อมเอาละทำการชุบคนดีกว่า ไป แล้วก็ตรงนี้ เออหยิบมากลับมาเล่นในมือถือแล้วมันรู้สึกแบบ มันรู้สึก janky เหลือเกินเนี่ยเอาละ drop เรียบร้อย ผมใส่แบบที่ชุบหมอมานะ มันแบบมันชุบเร็วมากๆวันนี้ใส่แบบใส่พัดลมติดข้างหลังมาด้วย เพื่อให้เครื่องไม่ร้อนเกินไปอ่ะมันจะได้ lag น้อยลงมั้ง แต่มันก็ดูดีขึ้นนะ นี่เขาปรับ performance แบบแอบปรับเหรอ <laughs> ไม่แน่ใจอ่ะ อ่า คนนี้ Grow a Garden ไม่นะ ผมหยิบใครมาเนี่ย เอาละ ไปนี้กันดีกว่า ชุบเรียบร้อย แล้วก็ชุบเลย ไปลง โอ้ เจอเจอโซนิกอยู่ข้างใน นี่ยังไม่ใช่ special round ใช่ไหม น่าจะยังแบบมีโอกาสเจอกับบี้หรือไม่ก็จาดอยู่ เอาละไปนี่กัน ตรงนี้มีคนล้มอยู่สามคน แล้วก็มี bot ติด bug อยู่ น่าจะเป็นโอกาสของเราที่ดี แล้วไปล้มมันตรงไหนวะเนี่ย อยู่ข้างบนเหรอ เออ โอ้ อยู่ตรงนี้เลย โอ้โห พี่แบบ พี่เนียนมาก พี่ camouflage และ special round จะเป็นอะไร เอาแล้วก็ฝั่ง Forsaken นะฮะ ก็ก็มีพวก skin โบโบ แล้วก็ skin จาดเข้าไปนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าไปใส่ฆาตกรหรือว่า Survival ตัวไหน แต่ว่ามันดูเป็นการ collab ที่เล็กนะ มันแบบมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะแล้วก็เหมือนเดิม ไม่มีด่านคลาสสิก เอ๊ะ แต่ย้ายมาอีกเซิร์ฟหนึ่ง เหมือนว่าเราจะเจอ special round ใหม่นะ เมื่อกี้มันตัว slasher เป็นตัวจากไอ้ Forsaken อ่ะ เป็นเจสันสักอย่างเอาล่ะ ลองเข้าไปดูกันดีกว่า ถึงแม้มันจะเหลือแค่หนึ่งนาทีแล้วเมื่อกี้ ไหน slasher อยู่ไหน เออ slasher เขาแบบไปติดอยู่บนหลังคาเมื่อกี้ เออหลังคาไหนอะ <laughs> ไม่รู้ พี่อยู่ไหน ตรงนู้นกับพริบน่าจะมา โอเคมันมาโอเคโอเคหน้าดำมาเลยโอ้รีบหนีเร็วทุกคนไปไปนู้นอ่ะตรงนู้นไปนี้โอ้โอ้พี่แกก็วิ่งเร็วอยู่เนี่ยโอเคนึกว่าพี่แกจะวิ่งช้าอ๋อแล้วแบบพี่แกฟันทีละแบบทีละสี่สิบโอ้ยโอ้ยพี่โอ้พี่แกวิ่งโคตรเร็ว ประมาณนี้สำหรับ special round แรก Spectral Wish เหรอสักอย่างนี่พี่แกแบบหันหน้าล็อกไปด้วยอะ lock in เลยอะ ว่าแต่เหลือแค่คนเดียวเนี่ย อ๋อใช่ ต่อไป เออเออ พี่โบโบครับ พี่รู้วิธีพาผมไปหากับบี้ไหม ผมอยากเจอกับบี้ที่มันอยู่อาจารย์อะ พี่พี่พี่พอจะรู้ไหมครับผมผมผมเปลี่ยนมาสิบเซิร์ฟแล้วผมผมไม่ไหวแล้ว เออ สงสัยต้อง ต้องใช้วิธีนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ว่าแต่พี่จะวนกับผมอีกนานแค่ไหน ท่านผู้ชมคิดว่าผมรอดไหมโอเคผมเหรอหรือว่าผมต้องเปลี่ยนอวตารให้เข้ากับธีม ผมถึงจะโชคดีขึ้น เซิร์ฟที่หนึ่งเอ๊ะนี่มันด่านคลาสสิกหรือเปล่าโอ้ โอเคอย่างน้อยเราก็เจอด่านคลาสสิกอันนี้เป็นครั้งแรกของคลิปนี้เลยนะโอ้มันมันยังหายากเหลือเกินเอาผมถอดอวตารโบโบหมดแล้วนะเอาโบโบมาจากไหนไม่รู้เอาเป็นว่านี่นี่คือด่านคลาสสิกที่มีมานานแล้วแต่ว่าก็ให้ดูอีกรอบแล้วกันนี่มีแบบมี nuke สักอย่างหนึ่งมีบางอย่างตามผมมาด้วย มีถนนกับบางอย่างอะเรโทรเอ๊ะเซิร์ฟนี่มีแค่สองคนเหรอทำไม bot มันดูแบบมันดูล่อยหลอจังเลย มันไม่มีใครวิ่งด้วยซ้ำนะตรงเนี้ย หรือว่าพี่แกแค่ตกน้ำเฉยๆแล้ว bot มันแบบ bot มันก็ตกน้ำเหมือนกัน ผมว่าใช่ ตาต่อมาไม่ special เราขอบคุณมากอ๋อนั่นมันศัตรูแบบคลาสสิกเลยเนี่ยโอเคมันแบบมันมีอะไรอยู่พอสมควรในด่านนี้ไม่ใช่แค่แบบแค่ด่านคลาสสิกเฉยๆแต่ศัตรูก็ bug หายไปแล้วโอเคมันไม่หายไปไปโดยด่วน <laughs> ไปดิพี่ไปไปเร็วๆรถมันมาแล้วมันมีแอสกอร์มา รู้หน้าล้ม ล้มที่ไหนไม่มีบอก จี พี เอส เสีย เอ่อต้นต้นรถเป็นอะไรอ่ะอ๋อโดนรถชนพระเจ้ารถ drift ได้รถรถหายไปแล้วโอเครถอยู่นี่ไปดีกว่าชิชิ my life โอ้นี่มันประโยคอันใดกันมันช่าง inspiring เหลือเกินอ่ะ bye bye และ special round นั้นคือ ไม่อยากจะพูดนะฮะแต่ว่า สุดท้ายก็หนีไม่พ้น พลังพลังแห่งการเงิน เอาด่านคลาสสิกที่ผมไม่เคยเล่นอย่าง อย่างอันนี้ก็ได้มั้ง Level Lock เอ๊ะหรือว่าแมนชั่นโอเคแมนชั่นก็ได้เปิดโหมด God ให้เรียบร้อยอ่าฮะ special round input มันชื่ออะไรนะ Survive the Gubby มันไม่ใช่ Gubby แบบ Gubby นะแต่มันเป็น Gubbies อ่าฮะ น่าจะ active แล้วใช่ไหม ไม่รู้ ลองดูแล้วกัน ด่านไม่เปลี่ยนซะด้วยสงสัยต้องตายก่อนห้า สี่ สาม สอง และ ศูนย์ โอเค ใช่จริงด้วย แล้วทำให้มันจบ สาม รอบก่อนถึงจะโหวต map ใหม่ได้ แล้วไอ้ special round เนี่ยก็คือจะต้องจบไป สอง รอบก่อนใช่ไหม แล้วก็เป็นรอบที่ สาม ที่มี special round มันถึงจะแบบ activate มั้ง มาลองดูกันกด active ประมาณ ยี่สิบ รอบเลยเมื่อกี้ กับบี้ ทำไมมันไม่ใช่กับบี้ มันคือ Moon Jump ฮะ เอาเป็นว่า insert เอ ไอ เจอละกับบี้ นี่มา insert เอ ไอ active กับบี้ oh my god นี่มันกะกะกะกับบี้ พระเจ้าช่วย Amazing เหลือเกิน มันคล้ายๆจาดเลยนะ มันมันคือจาดแต่มันเป็นจาด reskin อ่ะฮะ แล้วก็ไอ้ slasher เอามาด้วย จะได้แบบจะได้เห็นชัดๆอ่ะฮะ นี่คือ slasher นี่คือ กับบี้ ว้าว กับบี้น่าจะ one shot นะ เหมือน Nextbot ทั่วไปเหมือนจาด แล้วก็ไอ้นี่ก็แบบตีทีละสี่สิบเหมือนเมื่อกี้ เป็นประมาณนั้นนะฮะทุกคนสำหรับเอ่อคลิปในวันนี้ก็เป็นคลิปที่เอาตรงๆนะไม่ไม่มีอะไรเลย <laughs> คือแบบคือแบบมันมันเป็นการ collab ที่เล็กมาก มันไม่มีด่านใหม่แบบเป็นตัวเป็นตน มันมีสองโหมดใหม่ที่ไม่เจอ แล้วก็สองบทใหม่ที่อยู่ในโหมดใหม่ game pass ใหม่ สาม cosmetic ที่อยู่ไหนไม่รู้ นั่นแหละฮะ เออแล้วผมเพิ่งสังเกตอีกอย่าง คือที่จริงเนี่ย ผมสามารถที่จะกด map ใน command มันได้ แล้วก็เสก map อะไรก็ตามที่ผมต้องการแบบ เอ้า ไม่เดี๋ยวนั้นเหรอ นึกว่าแบบมันจะมันจะย้ายไปทันที โอเค ก็คือมันมันก็ plain เหมือนเดิมไปแหละ
Five minutes later.
เอ้า map ใหม่มาแล้ว คือคือมัน delay ประมาณแบบประมาณสองทศวรรษถึงจะสามารถมาได้อ่าฮะ แล้วโอ้โห เอฟ พี เอส เอาเป็นว่าสาระสำคัญเนี่ย ก็เหมือนเดิมก็คือ กาบี